ผู้คนที่นี่แปลกประหลาดเสียจริง
ด้านล่าง บอกให้ตีตั้งนานเลยไม่ตี พระเจ้า
เจ้าคนวิปลาส ฟ้าดิน
ฟ้าดินจะตรงทัน
Infinite Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เจ้าคนวิปลาส
กดสองรอเลยครับ อย่ามาซูรูวอริเออร์ ไหน โอ้โห
Shut down.
แบทแมนอะไรครับ แบทแมนเลน ก็ก็ตายอยู่ดีครับ
An enemy has been defeated.